Winner Study.
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับ Winner Short Note อีกครั้ง ครั้งนี้มาในวิชาสังคมศึกษา หมวดความรู้เรื่องศาสนานะครับ สำหรับศาสนาหลักใหญ่ๆ จะมีด้วยกัน สี่ ศาสนาประกอบด้วย ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ มีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ ห้า อย่างคือ หนึ่ง ศาสดา หรือผู้ก่อตั้งศาสนา สอง คัมภีร์ หรือหลักคำสอนที่เกี่ยวกับศีลธรรม และแนวทางในการปฏิบัติต่างๆของแต่ละศาสนา สาม ผู้สืบทอดศาสนา สี่ พิธีกรรม คือการปฏิบัติในการทำพิธีทางศาสนา และ ห้า ศาสนสถาน คือสถานที่ควรเคารพบูชาและใช้ประกอบวิธีการทางศาสนาครับ ศาสนาถือเป็นพื้นฐานของกฎศีลธรรมต่างๆของสังคม เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดศีลธรรมและประเพณี รวมทั้งยังเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจ และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความสงบสุขของมนุษย์ครับ แต่ละศาสนาก็มีที่มาที่ไปและจุดกำเนิดที่น่าสนใจ อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยครับ เริ่มจากศาสนาพุทธที่ถือว่าเป็นศาสนาที่สำคัญอีกศาสนาหนึ่งของโลก พุทธประวัติหรือประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธ คือการมีศาสดาคือพระพุทธเจ้า เดิมพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ประสูติในช่วงก่อนปีพุทธศักราช แปดสิบ ระหว่างที่พระนางสิริมหามายาเสด็จกลับบ้านเมืองของตนเอง ณ สวนลุมพินี ใต้ต้นสาละ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ขณะเจ้าชายสิทธัตถะประสูติออกมาจากท้องพระมารดา พระองค์ทรงสามารถย่างพระบาท หรือเดินได้ถึงเจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาท เมื่อพระองค์ประสูติได้เพียงเจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาพระมารดา ก็สิ้นพระชนครับ พราหมณ์แปดรูปทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้มีบุญบารมีมาเกิด ถ้าเจ้าชายครองราชย์ก็จะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หากออกบวชก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะได้ฟังดังนั้นก็ไม่ประสงค์ที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวช จึงทำให้เจ้าชายสุขสบายตั้งแต่เยาว์วัย มีการสร้างปราสาทสามฤดู ที่มีทหาร ข้าราชบริพาร นางสนม หวังให้วันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะเลือกที่จะครองราชย์แทนการออกบวชครับ เมื่อมีพระชนมายุครบ สิบหก พรรษา ได้อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพา และมีพระโอรสร่วมกันหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุล ที่แปลว่าบ่วง จนมาวันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะรู้สึกเบื่อความสุขสบาย จึงชวนสารถีให้พาออกไปเที่ยวนอกวัง แต่แล้วความเบื่อกลับกลายเป็นความรู้สึกไม่สบายใจและทุกข์ใจมากขึ้น เมื่อพระองค์เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนอกวัง ที่มีทั้งคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นความทุกข์ทั้งสิ้น สิ่งนี้เรียกว่าเทวทูตหรือทูตสวรรค์ทำให้พระองค์คิดหาหนทางหลุดพ้นจากวัฏสงสาร มีทางเดียวคือจะต้องออกบวชเป็นพระนั่นเองครับ พระองค์ตัดสินใจออกบวชหลังจากที่พระราหุลประสูติได้เพียงไม่กี่วัน ด้วยการลักลอบออกจากวัง พระองค์ทรงม้ากันทกะ โดยมีนายฉันนะเสด็จตามไปด้วย มุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมานาที ทรงตัดพระเกศาด้วยพระองค์เอง และเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้ากาสาวพักหรือผ้าย้อมด้วยรสฝาดแห่งต้นไม้ แล้วส่งมอบให้นายฉันนะนำกลับพระนคร ซึ่งการออกบวชครั้งนี้จึงเรียกว่าการเสด็จออกมหาภิเนษกรม หรือการเสด็จออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ครับ ในระหว่างการบวชพระองค์ได้ค้นหาหนทางพ้นทุกข์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยา หรือการอดอาหาร การขบฟัน การกลั้นลมหายใจ แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้ จนพระองค์ได้ยินเสียงการดีดพิณสามสายของพระอินทร์ คือพิณสายที่หนึ่งเสียงที่หย่อนเกินไป พิณสายที่สองเสียงที่ตึงจนขาดเสียหาย และสายพิณที่สามมีเสียงที่ไพเราะพอดี ไม่ตึงหรือไม่หย่อนจนเกินไป ทำให้พระองค์กลับมาคิดว่า ถ้าหากทำต่อไปก็ไม่ต่างจากพิณสายที่สอง ตึงเกินไปสักวันมันต้องขาดไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ จนในที่สุดพระองค์ก็ตรัสรู้ค้นพบอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยะ ความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นอริยะ ประกอบด้วยองค์ธรรมสี่ประการ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานในพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ซึ่งตรงกับวันประสูติและวันตรัสรู้ จึงเรียกวันนี้ว่าวันวิสาขบูชาครับ และนับวันนี้เป็นวันเริ่มปีพุทธศักราช หรือพุทธศักราชที่หนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าเราอยากหลุดพ้นจากความไม่สบายใจหรือความทุกข์ใจ หลักปฏิบัติง่ายๆก็คือ การบริหารจิตและการเจริญปัญญาด้วยการนั่งสมาธิครับ การบริหารจิตคือการทำให้จิตมีความสงบ ฝึกให้ตนเองมีสมาธิ ซึ่งจิตที่มีสมาธิจะมีความแข็งแรง มีพลัง ทำให้เราคิดดีทำดีอยู่เสมอ ส่วนการเจริญปัญญาคือการฝึกให้รู้แจ้งเห็นจริง ทั้งสองอย่างควรทำคู่กัน เพราะจิตที่มีสมาธิเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ควรแก่การเจริญปัญญานั่นเองครับ สำคัญตรงนี้เน้นให้น้องๆได้จำกันเลยนะครับว่า ศาสดาของพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้า มีคัมภีร์คือพระไตรปิฎก ประกอบด้วยสองนิกาย คือนิกายเถรวาทหรือนิกายหินยาน เป็นนิกายที่เน้นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ประเทศที่นับถือนิกายนี้คือไทย พม่า และศรีลังกาครับ และนิกายอาจาริยวาทหรือนิกายมหายาน เป็นนิกายที่ดัดแปลงพระธรรมวินัยบางส่วน ประเทศที่นับถือมากที่สุดคือประเทศจีน ทิเบต ญี่ปุ่น และเกาหลีครับ ส่วนวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาประกอบด้วย วันมาฆบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์สามประการแก่เหล่าพระอรหันต์ที่มาชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมายจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระสงฆ์ทุกรูปได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ซึ่งมีใจความสำคัญสามประการคือทำดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้ผ่องใส ในวันนี้ชาวพุทธทั้งหลายจะได้มีการปฏิบัติธรรม รักษาศีล ละเว้นอบายมุข บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สวดมนต์ไหว้พระ และเวียนเทียน ซึ่งวันมาฆบูชานี้สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาตก็ได้ครับ วันวิสาขบูชาเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันเดียวกัน นั่นก็คือเป็นวันที่ตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าครับ คือวันเพ็ญเดือนหกหรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลักธรรมสำคัญก็คืออริยสัจสี่ได้แก่ ทุกข์ คือความทุกข์ สมุทัย คือเหตุที่เกิดจากความทุกข์ นิโรธ คือความดับทุกข์ และมรรค คือข้อปฏิบัติให้บรรลุถึงความทุกข์ เมื่อถึงวันวิสาขบูชา ชาวพุทธมักจะมีการทำบุญตักบาตร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว มีการเวียนเทียนรอบอุโบสถ ปล่อยนก ปล่อยปลา และละเว้นอบายมุขเป็นต้นครับ ต่อมาคือวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดของทุกปี วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกครับ โดยพระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เน้นการใช้ชีวิตด้วยทางสายกลางตามมรรคแปดหรือมรรคมีองค์แปดครับ พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมและขอออกบวชถือเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบทั้งสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครับ วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดตลอดเวลาสามเดือน ในช่วงฤดูฝน ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เมื่อเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษา จะมีพิธีสำคัญคือการหล่อเทียนพรรษา หรือถวายเทียนพรรษา เนื่องจากพระสงฆ์ต้องใช้ธูปเทียนในการจุดทำวัดเช้าเย็น หลังจากสามเดือนผ่านไปก็มาถึงช่วงวันออกพรรษาครับ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี ถือว่าเป็นวันแห่งการสิ้นสุดระยะเวลาในการจำพรรษาของพระสงฆ์ ในวันออกพรรษานี้จะมีพิธีปวารณาหรือพิธีการกล่าวตักเตือนชี้แนะข้อบกพร่อง ในวันออกพรรษาชาวพุทธจะทำพิธีตักบาตรเทโว ซึ่งจะจัดขึ้นหลังจากวันออกพรรษาเพียงหนึ่งวัน ตามความเชื่อที่ว่าวันออกพรรษาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระมารดาที่อยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รวมทั้งยังมีประเพณีฟังเทศน์ฟังธรรมและงดอบายมุขด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าหลักสำคัญในคำสอนของพระพุทธศาสนาประกอบด้วย หนึ่ง อริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค สอง ไตรลักษณ์ประกอบด้วย อนิจจตา คือความไม่เที่ยง ทุกขตา คือความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน สาม ไตรสิกขา ประกอบด้วย อธิศีลสิกขา คือการปฏิบัติตนให้อยู่ในวินัย อธิจิตตสิกขา คือการควบคุมจิตใจให้ตั้งมั่น และอธิปัญญาสิกขา คือรู้แจ้งจริงตามหลักเหตุและผล สี่ กุศลกรรมบทสิบ คือทางแห่งการทำความดี ได้แก่ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ห้า เบญจศีลห้า ประกอบด้วย เมตตากรุณา คือความหวังดีและอยากช่วยเหลือ สัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพที่สุจริต กามสังวร คือยับยั้งในกามอารมณ์ สัจจะ คือความซื่อสัตย์ และสติสัมปชัญญะ คือระลึกรู้ตัวเสมอ หก อิทธิบาทสี่ คือธรรมในการครองงาน ประกอบด้วย ฉันทะ คือความพอใจ วิริยะ คือความภาคเพียร จิตตะ คือความตั้งใจทำสิ่งนั้น และวิมังสา คือการไตร่ตรองครับ เจ็ด สังคหวัตถุสี่ คือหลักธรรมการครองใจ ประกอบด้วย ทาน คือการแบ่งปัน ปิยวาจา คือการพูดอย่างจริงใจ อัตถจริยา คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และสมานตา คือการประพฤติตัวเสมอต้นเสมอปลาย แปด พรหมวิหารสี่ หรือหลักธรรมของผู้เป็นใหญ่ ประกอบด้วย เมตตา คือความปรารถนาดี กรุณา คือความสงสาร มุทิตา คือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข และอุเบกขา คือการวางใจให้เป็นกลาง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ จำง่ายๆเองใช่ไหมล่ะครับ เชื่อว่าถ้าเราได้รับการฝึกฝนเป็นประจำ เราก็สามารถปฏิบัติได้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแน่นอนครับ และในคลิปต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับศาสนาหลักอื่นๆ นอกจากศาสนาพุทธกันนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะ